สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เจ้า iPhone 6 นะครับ เป็น iPhone มือ 2 นะครับ ที่สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับ ตามช็อป Shopee Lazada ทั่วไปนะครับผม ตัวนี้เป็น iPhone 6 นะครับ แล้วก็สเปคของเขาเนี่ยจะตัวนี้นะครับ Memory จะอยู่ที่ 32 กิกนั่นเองนะครับผม ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ว้า เปิดมาแล้วครับ นี่ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ ข้างๆก็จะมีสกรีนว่า iPhone 6 นั่นเองนะครับ นี่มีโลโก้ iPhone ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ ในกล่องเจ้าตรงนี้นะครับ เจ้า iPhone นั่นเอง เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน นี่เป็น ตัวเครื่องนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นจอนะครับ นี่ก็เป็นทั่วไปนะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเอาไว้กดทัชสกรีนนั่นเองนะครับผม ด้านข้างอันนี้ไว้ปุ่มเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มใส่ซิมในตรงนี้ ครับ อันนี้เป็นกล้องด้านหลังนะครับ นี่ มีแฟลชอยู่นี้นะครับผม ด้านหลังก็จะมีรูปโลโก้ Apple นะครับ เงาวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นปุ่มเสียงนะครับ ไว้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตรงนี้ก็ไว้เปิดปิดสั่นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนในกล่องยกขึ้นมาเลย โอเค อันนี้นะครับก็เป็น ถาดวางโทรศัพท์นะครับเฉยๆไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับ แกะได้นะ อันนี้เป็นที่วัดไซซิมมือถือนะครับ ด้านข้างที่จะไว้แหย่กับรูเสียบซิมนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นพวกซอง คู่มือนั่นเองนะครับ ทั่วๆไป ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็น สาย ชาร์จแบตนะครับ หัวก็ USB นะครับ อันนี้ก็เป็น Lightning นะครับของ iPhone นั่นเอง อันนี้ก็เป็นหัวนะครับ หัวชาร์จของ iPhone ต่อมา อันนี้ก็เป็นหูฟังนะครับ เป็นหูฟังแบบนี่แบบนี้นะ แบบเสียบแบบนี้นะครับ เป็นหูฟังรุ่นเก่านั่นเอง เพราะว่าเจ้าตัว iPhone 6 นะครับ รูก็ยังเป็นรูรุ่น 3.5 อยู่แบบนี้นะครับผมนี่ โอเค เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดู เปิดเครื่องก็เหมือนเดิมครับ กดข้างๆมาแล้วครับแบบนี้ พอเราเปิดเครื่องมานะครับ มันก็จะ ให้เลือกภาษานะ ตรงนี้จะมีภาษาไทยด้วย ภาษาไทย ภาษาไทย นี่ภาษาไทย เราก็เลือกภาษาไทยไปครับ แล้วก็ไทย ไทย เราก็ตั้งค่าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เป็นเครื่องใหม่นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องล็อกอิน Wi-Fi นะครับ มันถึงจะ Connect เข้าระบบต่างๆ ภายในเครื่องได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยนะฮะ จอก็ใสปิ้งนะครับนี่ สีไม่เพี้ยน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่รีวิวเบื้องต้นนะครับผมของเจ้า iPhone ขนาด 32 กิกนะครับ เป็น iPhone มือ 2 นะครับ ตรงนี้ก็ ทุกท่านก็หาซื้อได้แล้วนะครับ ตามพวก อินเทอร์เน็ต Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะครับ ทั่วๆไปนะครับผม ก็ราคาก็ใกล้ๆเคียงกันแหละครับ 3,000 ถึง 5,000 นะครับ ก็ลองดูว่าร้านไหนน่าเชื่อถือก็จัดไปเลยครับผม เพราะว่าราคาก็ถูกละช่วงนี้ สเปคก็ยังโอเคอยู่ใช้โทรเข้าโทรออกเล่นเกมได้ทั่วๆไปปกตินะครับผม โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ถ้าท่านใดนะครับ มีคำถามนะครับ หรือต้องการ จะให้รีวิวส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ หรือสงสัยตรงไหนก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบทุกคำถามเองนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ก็สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย